วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับเราอยู่ในช่วงกับ Site Walk กับเทคแสงงานอีกแล้วนะครับรับบทพิธีกรกับผมอีกเช่นเคยเลยนะครับเทคแสงจาก ทรีคอนเซ็ปต์ นะครับวันนี้เราพากันมาที่หน้างานหมู่บ้านกลางเมืองกันนะครับหลายๆท่านน่าจะคุ้นกันดีว่าหลังนี้เราเคยพามาถ่ายทำกันแล้วนะแต่วันนี้ไหนๆก็เข้ามาตรวจงานแล้วก็เลยอยากจะพามาอัปเดตกันว่าตอนที่งานเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาและรูปแบบเนี่ยของหลังนี้นะมันจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรกันบ้างใช่ไหมครับหลายๆท่านน่าจะรอติดตามมันอยู่งั้นตามผมมากันเลยดีกว่ามาครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยที่จะพูดถึงงานต่อเติมหรืองาน renovate ทั้งหมดนะเดี๋ยวจะให้ตั้งนิดนึงตรงนี้ตั้งนิดนึงอย่าไปซีเรียสกันนะครับในเรื่องพวกขยะอะไรต่างๆหรือเรื่องความสะอาดการ cleaning นะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาตรวจงานเฉยๆตามปกติงานเสร็จแล้วก็จริงแต่ว่าเรายังไม่ได้ถึงกำหนดการส่งมอบกับลูกค้าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ clean กันอีกทีนะไม่ต้องห่วงเราไม่ส่งแบบนี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็สิ่งต่อมาก็คือเดี๋ยวมาทบทวนความจำกันสักนิดนึงเผื่อบางท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าหลังนี้เราได้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นงานปรับปรุงหรือว่า renovate นะให้มันดูใหม่ยิ่งขึ้นนั่นเองจะเห็นว่าเมื่อเทียบกับของเพื่อนบ้านหรือบ้านอื่นๆนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอายุอานามของหมู่บ้านนี้โครงการนี้นะมีมาสักพักแล้วนะครับฉะนั้นน่ะมันอาจจะดูเก่าไปสักหน่อยนะครับลูกค้าเลยอยากให้ใหม่เรียกง่ายว่าใหม่แล้วก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปนั่นคือพวกงาน built-in ต่างๆนะครับของทุกชั้นเลยดีกว่าว่าอย่างนี้บ้านหลังนี้มีสามชั้นนะครับก็บิวกันหมดเลยนะให้มันเข้ารับกับฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับพร้อมไหมยังคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วตามผมมากันดีกว่านะครับมาครับคุณผู้ชมสิ่งที่ผมจะพานำเสนอหรือพาชมโซนแรกหมวดแรกนะครับนั่นก็คือหมวดของงานต่อเติมนะครับซึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของการต่อเติมครัวหลังบ้านและส่วนใหญ่นะครับเพราะว่างานอื่นๆมันจะเป็นงาน renovate แล้วก็ built-in เป็นหลักนะครับงานต่อเติมเนี่ยเรามีเพียงแค่หลังบ้านเท่านั้นเองแต่สิ่งที่ผมอยากจะพาชมวันนี้และพูดถึงในวันนี้อาจจะไม่ได้พูดอธิบายในเรื่อง pattern หรืองานโครงสร้างต่างๆนะครับเพราะว่าพูดไปบ่อยมากพูดไปทุกคลิปเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเบื่อเนื้อหามันจะดูซ้ำจำเจเกินไปนะครับวันนี้หลักๆผมจะพูดและพาชมถึงเรื่องงานดีไซน์ในแต่ละแบบกันว่าหลังนี้มันเป็นแบบไหนธีมยังไงนะครับอย่างที่เห็น หลักๆมองเผินๆเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าแบบนี้มันคือมินิมอลแต่ถ้าลองดู detail ลึกๆจริงๆ หลังคาเอ้ยจะ modern ก็ไม่เชิงจะ loft ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคุณผู้ชม ฉะนั้นอ่ะผมว่าการดีไซน์เนี่ยสถาปนิกของเราเนี่ยตั้งต้นเลยคือการร่วมสมัยนะครับออกแบบให้มันร่วมสมัยมากที่สุดนะครับให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเรามากที่สุด เท่านั้นเองครับ อันดับแรกดูหลังคาก่อน หลังคาเห็นไหมคุณผู้ชม วัสดุที่เราใช้มุงหลังคาเนี่ยมันก็เป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู แบบปกติทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าที่เห็นท้องมันเป็นสีดำๆแบบเนี้ยเพราะว่าของเราเนี่ยเลือกสีได้นะคุณผู้ชมมีท้องขาวท้องฟอยล์ท้องดำหรือลายไม้เลือกได้ทั้งนั้นนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยหลังนี้เลือกรับเป็นสีดำนะครับแต่สิ่งที่แปลกอีกอย่างคือไอแบบเมทัลชีทสลับกับแผ่นใสไฟเบอร์กลาสเนี่ยที่สลับเป็นแบบต่อกันนะเราเห็นกันมาบ่อยมาก แต่หลังนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพื่อที่ว่าเราจะใช้เป็นการต่อกันเลย เพื่อที่ให้แสงเนี่ยเราอยากจะเล่นกับแสงให้มันเข้ามาสู่ตัวครัวให้ได้มากที่สุด แล้วสิ่งสำคัญคือกายภาพของบ้านหลังนี้นะครับเป็นทาวน์โฮมด้วย ซึ่ง การต่อเติมครัวทึบแบบนี้มันอาจจะดูอุดอู้เกินไป สิ่งที่เราต้องทำคือทำยังไงก็ได้ ให้มันดูโปร่งให้ได้มากที่สุด โปร่งโดยที่มันยังมีผนังก่ออะไรแบบนี้นะครับให้มันดูเป็นการส่วนเป็นความส่วนตัวมาก แต่ว่าก็ดูโปร่งแล้วก็ดูไม่อึดอัดอุดอู้นั่นเอง เราจึงเล่นกับแสงแบบนี้ในช่วงกลางวันเนี่ยแสงส่องผ่านมาเนี่ยเสียดายวันนี้ไม่ได้มาช่วงเที่ยงเนอะแสงจะเข้ามาเยอะมาก จะได้เห็นกันไปเลยว่าดีไซน์ที่เราออกแบบไปเนี่ยมัน ลงตัวขนาดไหนนะคุณผู้ชม พอไล่ลงมาเรื่อยๆเคาน์เตอร์ก็น่าสนใจ เคาน์เตอร์เนี่ยเป็น pattern แบบเคาน์เตอร์ตัว L ปกติที่เราทำกันมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือ detail ครับ อันดับแรกคือ detail ตรงนี้ ด้านนี้เห็นไหมครับ เราไม่ได้เล่นเป็นเคาน์เตอร์ระดับเดียวกัน มีการ drop step ลงไปเห็นไหมฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้าเนี่ยแต่ละท่านไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาคือ เราไม่ได้ใช้เป็นการติดตั้งหน้าบานแบบสำเร็จรูปแบบทั่วไปที่เราเคยทำด้วยนะครับ งานนี้เป็นการ combine กัน ระหว่างงานปูนก่อเนี่ยฉาบเนี่ย กับงาน built-in เห็นไหมอันนี้คือ built-in ทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้ปิดกันแค่ไอแผ่นปิดตัวนี้นะ ด้านในก็เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ทั้งหมดนะครับกุปิดผิวด้วยแผ่นลามิเนต แต่งลายให้เรียบร้อยเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดทั้งคู่ นี่ผมเลยอยากนำเสนอนะว่าความต้องการใครเป็นแบบไหนนะครับ อาจจะชอบหน้าบานแบบปกติที่ใช้กันก็ได้เช่นกัน หรือชอบลักษณะนี้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งลูกค้าหลังนี้ก็เห็นตัวอย่างมาจากคลิปที่เราต่อเติมคาเฟ่ย่านท่าน้ำนนทบุรีกันไปนะครับเลยอยากจะต้องการมั่งนะถัดมาถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ top top หลังนี้ก็ไม่ได้ใช้เป็นการปูกระเบื้องเห็นไหมครับ สังเกตได้จากตรงไหน สังเกตได้จากตรงนี้เห็นไหม curve พอเป็น top หินแกรนิตอะไอแผ่นที่มันมามันจะมี curve ยื่นออกมาแบบนี้ แล้วก็มีความหนา ไม่ได้เท่า top ปูนที่เราเทไปเห็นไหมฉะนั้นเวลาจบงานออกมาเนี่ยมันจะดูแล้วแบบ เออ ดูสวยดูมีอะไรแล้วก็ดูแพงดูแข็งแรงทนทานใช่ไหม ซึ่งลวดลายเนี่ยก็ยังคงอิงเป็นธีมของมินิมอลไว้นะครับ เป็นอาจจะคล้ายๆเป็นพวกหินขัดเหมือนสมัยก่อนนะ หินขัดเหมือนบ้านพื้นบ้านสมัยก่อนๆที่ที่เราเคยเห็นกันมา ซึ่งผมบอกเลยพอนำมาติดตั้งแล้วทำแบบนี้นะครับ ลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะถัดขึ้นมาถัดขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังขออภัยครับ กระเบื้องผนัง เลือกใช้เป็นลวดลายแบบนี้เออเพราะว่าเราไม่อยากให้ลายของกระเบื้องผนังเนี่ยมันแข่งกับลายของ top หินตัวนี้มากจนเกินไป เลยอยากจะได้เป็นเรียบๆแต่ก็ไม่ได้เรียบจนเกินไปให้มันมีกิมมิคและ detail ซ่อนอยู่บ้างก็เลยเลือกใช้เป็นลายอิฐแบบนี้แต่ไม่ได้มีการตัดเส้นตัดขอบเห็นไหมครับ ซึ่งพอนำมาติดตั้งแล้วก็ลงตัวนะ ส่วนสิ่งสำคัญต่อมาคือพวกตู้แขวนเนี่ย ถ้าใครเบื่อนะไอ้ตู้แขวนสำเร็จรูปแบบเดิมๆนะซึ่งเห็นเกือบทุกหลังและเกือบทุกบ้านเลยที่จะเลือกทำกันใช่ไหมคุณผู้ชม อันนี้ผมก็แนะนำนะครับให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตรงนี้มันจะเป็นพวกชั้นสแตนเลสซึ่งเป็นชั้นจากอีเกียนะครับเป็นสำเร็จรูปมาแต่ว่ามันต้องนำมาประกอบเอง ไอ้ตรงนี้ลูกค้าก็ทำการจัดซื้อมาให้เรานะครับเราก็ทำการให้ช่างเนี่ย ติดตั้งชี้จุดติดตั้งให้ช่างว่าตรงไหนเป็นแบบไหนสถาปนิกออกแบบให้ตรงนี้เป็นชั้นทรงไหนเท่านั้นเองนะครับก็พอเสร็จออกมาจบมาก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันบ้างไหมว่าซักล้างอ่ะ detail แล้วก็ไม่แพ้เช่นกันนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพาไปดูโซนซักล้างนะขอพูดเรื่องกระเบื้องอีกสักนิดนึงนะครับคือช่วงนี้มีลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาเวลาลูกค้าที่มีการเทียบราคาของแต่ละบริษัทแต่ละเจ้านะครับเขาจะมี pattern ไม่เหมือนกันหรอกครับอันนี้เราไม่ได้ก้าวล่วงกันเราแค่จะอธิบายว่าของเราเนี่ยเมื่อพอเป็นแพ็กเกจครัวแล้วนะครับเราจะรวมพวกงานกระเบื้องหรือวัสดุปูพื้นไว้ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ได้แยกให้ลูกค้าไปซื้อเองนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ตาม modern trade ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรหรือบุญถาวร ให้กับเราได้เลยว่าลูกค้าชอบลายไหนแบบไหนแต่ถ้าใครไม่มีไอเดียหรือเลือกไม่ได้นะครับติดต่อมานะครับก็เดี๋ยวเราไปช่วยเลือกด้วยกันวันที่เรา ตกลงเซ็นสัญญากันนัดกันที่นั่นได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะส่งสถาปนิกไปช่วยแนะนำให้ให้ได้ว่าพื้นอ่ะ พี่มีแบบนี้เล็บแบบนี้อยากได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของกระเบื้องผนังนะครับซึ่งจริงๆแล้วปกติในแพ็กเกจครัวทาวน์โฮมของเราเนี่ยเราจะปูเต็มใช่ไหมครับ หลายๆท่านเคยเห็นคลิปเราจะปูเต็มเลยทุกด้านแล้วก็ปูจนสุดนู่นเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยลูกค้า request มาว่าพี่อยากได้แบบนี้ซึ่งผมบอกเลยดีไซน์แบบนี้ขนาดนี้ก็ดูลงตัวไม่แพ้กันนะพอออกมาแล้วมันก็ดูสวยดูลงตัวเข้ากันดีกับไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าเลือกนั่นเองนะครับพร้อมยังมาดูซักล้างกันดีกว่าโอเคคุณผู้ชมคืออะไรเนี่ยมุมกล้องประหลาดประหลาดใช่ไหมไม่ใช่อยากจะโชว์งานประตูเห็นไหมประตูดูแปลกตาไหมคุณผู้ชมอันนี้เป็นประตูบานแขวนนะเป็นประตูสไลด์นั่นแหละแต่เลือกที่จะทำเป็นบานแขวนทำไมต้องแขวนใช่ไหม ท่านลองดู ระยะตรงนี้เห็นไหมครับซึ่งความแคบแค่นี้นะครับจริงๆมันควรจะต้องเป็นบานผลักใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบานผลักเนี่ยเราก็จะเสียพื้นที่เวลาเราเปิดประตูอีกนะครับฉะนั้นนะผมเลยแนะนำว่าเป็นบานแขวนอย่างนี้ก็สวยเช่นกันนะครับที่สำคัญนะ ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้ด้วยนะครับซึ่งของเรามีให้ท่านเลือกหมดเลยนะครับจะสีไหน หรือวัสดุเลียนแบบลายไม้อย่างนี้เราก็มีให้ที่สำคัญอีกกระจกเนี่ย โอ้โหหนามากนะครับดูแลแข็งแรงทนทานใช่ไหมครับ แล้วก็สิ่งสำคัญต่อมาขยับเข้ามากันเรื่อยๆนะครับเห็นอะไรไหมปกติซักล้างเรามักจะทำเป็นระแนงโป่งบังตาทั้งหมดใช่ไหมครับคุณผู้ชมจะไม่ใช่เป็นการก่อผนังแบบนี้แต่ว่าถ้าลองดูอะไรนิดนึงเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บ insert ดูก็ได้คือรอบบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านรอบบ้านเนี่ยได้มีการต่อเติมแบบก่อทึบไปหมดแล้ว คือจะเป็นระแนงโป่งก็ผมว่าไม่มีไม่มีผลอะไรแล้วมันไม่ได้โป่งได้ขนาดนั้นแหละฉะนั้นลูกค้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวใช่ไหมเราเลยแนะนำไปให้เป็นลักษณะดีไซน์แบบนี้คือก่อเต็มเลยเหมือนปกติแหละ แต่ก็อาจจะมีช่องที่พอจะให้ใส่ระแนงบังตาเข้าไปได้เป็นช่องบานเล็กๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เวลาเราประกอบอาหารนั่นเองนะมันจะได้ดูไม่อับชื้นจนเกินไปและที่สำคัญป้องกันในเรื่องของเชื้อราได้ดีอีกด้วยนะครับส่วนในด้านของหลังคาโซนนี้ลูกค้าเลือกที่จะให้เป็นใสเต็มโซนเลยแต่ว่าดูดีๆนะใสแบบนี้เราไม่ใช่เป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับอันนี้จะเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสแต่เป็นลักษณะแผ่นใสจะไม่ใช่แผ่นแผ่นขุ่นที่เราเอาไว้ทำช่องแสงแบบปกติ แต่เพียงแต่ว่าที่เราเอามาต่อกับเมทัลชีทได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นลอนชนิดเดียวกันกับเมทัลชีท พี ยู นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้ของในหมวดงานต่อเติมของเรานะครับเดี๋ยวไปดู หมวดงานอื่นๆกันต่อ เสร็จจากหมวดงานต่อเติมกันมานะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาดูในหมวดของงาน built-in กันบ้างนะครับ built-in เฟอร์ชิ้นแรกที่ผมจะพาชมพาดูนะครับก็คือที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเห็นชัดเจนที่สุดแล้วแต่หลายๆท่านก็งงอีกว่าเฟอร์แบบนี้ตู้แบบนี้เล็กขนาดนี้ทำไปทำไมใช่ไหมคุณผู้ชมทำไปทำไมอยากให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้เราออกแบบเพื่อที่ว่าให้มันปิดหรือบังหรือซ่อนนะครับไอ้เจ้าตู้โหลดหรือตู้คอน sumer service ไฟฟ้าเนี่ยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยถ้าลองดูธีมบ้านมาขนาดนี้นะจะปล่อยตู้โหลดลอยๆเข้ามาก็ขัดลุกขัดตากันตายเลยฉะนั้นเราจึงออกแบบว่าให้ทำดีกว่าแนะนำลูกค้าไปแต่ทำไมต้องออกแบบเป็นลักษณะตู้ยาวแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมลองนึกดูถ้าเราปิดแค่นี้เป็นก้อนๆลอยๆอีกก็ดูประหลาดแปลกอีกใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับ เราก็เลยออกแบบเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ปิดเป็นทำเป็นบานผลักปิดแบบนี้ไปนะครับส่วนพื้นที่ที่เหลือเราก็ออกแบบเป็นชั้นวางเข้าไปเพื่อที่จะใส่ figure หรือตั้งรูปหรือตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้ากันได้เลยแต่น่าเสียดายน่าจะมีไฟ lighting bar นะซ่อนสักหน่อยน่าจะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ไอเนี่ยเรียกกันว่าอะไรบาร์น้ำหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมไอเนี่ยเราเรียกกันว่าเคาน์เตอร์บาร์แบบ island ซึ่งโอเคแหละถ้าเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยมันก็ดูไม่แปลกแล้วก็ดูไม่ได้ตื่นเต้นสักเท่าไหร่แต่ในสำหรับทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ไม่ได้เยอะแยะเท่าพวกบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับ ไม่ค่อยมีใครนิยมทำอย่างแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะต้นทุนของเคาน์เตอร์บาร์ island พวกนี้ มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะอันนี้เราพูดถึงลักษณะ island ที่เป็นหินนะครับเป็นลักษณะเป็น island หินเนี่ยราคาสูงมากนะครับ แต่หลังนี้ลูกค้าก็อยากได้เช่นกัน เพื่อให้บ้านดูมีกิมมิคมี detail นะครับ เราจึงออกแบบเป็น เคาน์เตอร์บาร์ island แบบ built-in กันไปเลย ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยโครงสร้างหรือวัสดุปิดผิวเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ แล้วก็กรุปิดผิวด้วยแผ่นลามิเนตนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นแผ่นระแนงสำเร็จรูปที่ลักษณะผิวจะเป็น ลูกลูกลูกอะไรนะ อ่าลูกฟูกขออภัยนึกอยู่ตั้งนาน เป็นลูกฟูกนะครับทำไมถึงไม่เลือกออกแบบให้มันเป็นผิวเรียบแบบนี้ไปเลย เพราะว่าถ้าลองดูดิถ้ามันเรียบไปหมดเลยมันก็ดูน่าเบื่อตายชักเลยใช่ไหมดูไม่มี detail เลยนะครับมาถึงเฟอร์ชิ้นต่อไปในส่วนของงาน built-in นะครับอันนี้น่าจะเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดแล้วในส่วนของชั้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเนี่ยตู้นี้หรือเราจะเรียกกันว่า backdrop หลังโซฟาก็ได้ทำไมถึงต้องทำใช่ไหมใช้ประโยชน์ของมันเนี่ยประโยชน์มันใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าลองดูก่อนบ้านเนี่ยมีลักษณะเป็นยาวเห็นไหมครับหรือว่าลึกนั่นเอง ฉะนั้นเราจะปล่อยไปเลยมันดูไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้ไหนๆเราเลือกที่ทำงาน built-in แล้วก็จัดเต็มกันไปเลย ฉะนั้นหลังโซฟาเราก็ต้องมี detail เป็น backdrop ตัวนี้เช่นกัน แต่ว่าไม่ได้กุแต่งผิวแค่เป็นเรียบๆนะครับโชว์ดีไซน์เท่านั้น เราก็ได้ใส่ชั้นพวกนี้เข้าไปเผื่อที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะตั้งรูปคู่รูปแต่งงานตกแต่งเป็นต้นไม้เล็กๆ เพื่อให้มันเข้ารับกับสไตล์ก็ได้เช่นกันนะครับพอมามุมนี้เฟอร์ชิ้นนี้คืออะไรแบบไหนใช่ไหมนี่เห็นไอเนี่ยก็น่าจะพอเดากันออกแล้วไอเนี่ยขาติดทีวีใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องเป็นตู้ใต้ทีวีอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม แต่ว่าหลายๆท่านน่าจะคิดว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์บิวธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าไม่ใช่นะ option เนี่ยเราต้องมีนี่บานใหญ่ๆอันนี้ เราเป็นลิ้นชักเลยเอาไว้เก็บของหรือใครเป็นสายสะสมหนังเนี่ยก็วางกันในนี้ได้เลย เปิดใช้งานก็ได้อย่างแบบเต็มที่ ตรงนี้ นี่ก็เป็นบานเปิดอย่างนี้อีกเช่นกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะใส่ตัวกดกระเด้งอีกทีนึง จะได้ง่ายในการใช้งานสักหน่อย ส่วนด้านบนก็กรุปิดผิวให้เรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาดูเรียบร้อย แต่ว่าจะปล่อยพื้นให้มันเป็นขาวๆโล่งๆเลย ก็จะดูโล้นเกินไปนะครับ ก็เลยได้นำแผ่นระแนงสำเร็จรูปเนี่ยที่เป็นลักษณะบานลูกฟักลูกฟักแบบเนี้ยนะครับลูกคลื่นแบบเนี้ยนะครับ ก็แปะเข้าไปให้มันคุมโทนคุมธีมกับงานดีไซน์ทั้งหลังที่เราเลือกที่จะออกแบบไปนั่นเองนะครับ มาถึงเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสุดท้ายในหมวดงาน built-in ของเรากันแล้วนะครับ อาจจะงงว่าตรงนี้มันคือตู้อะไรแล้วทำทำไม เปิดบ้านมาเจอเลยหรือไงใช่ไหมอยากให้ท่านผู้ชมมองตรงนี้ เมื่อกี้โซนนี้มันเป็นโซฟาที่เอาไว้นั่งพักผ่อนใช่ไหมครับ มุมค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยมาบดบังสายตาเนี่ยเวลาเพื่อนบ้านหรือบุคคลภายนอกมองเข้ามาเนี่ยเห็นเราได้แบบง่ายดายและก็ชัดเจนมากเลยนะครับ เราเลยออกแบบและดีไซน์ให้มีตู้โชว์ตรงนี้สักนิดนึงแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะตู้ทึบนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะดูอึดอัดเข้าไปใหญ่ เลยเลือกที่จะใช้เป็นการออกแบบเสาซี่ซี่ซี่แบบนี้ให้มันดูโปร่งสักหน่อยและที่สำคัญลักษณะนี้จะช่วยบดบังสายตาได้เป็นอย่างดีนะครับโดยโครงสร้างที่ผมจับหรือที่ท่านเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ทั้งนั้นนะครับเป็นไม้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ แบบกันชื้นอย่างดีที่นิยมนำไว้ใช้ในงาน Built-in อย่างมากนะครับณปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้งานก็เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเคาะอีกทีไม่เชื่อกันว่านี่ไม้หรือเปล่าเนี่ยไม้หมดเลยแต่ว่าสิ่งสำคัญคือการเลือกวัสดุปิดผิวหรือกุผิวเนี่ยที่จะนำมาใช้เนี่ยให้มันตรงตามธีมหรือคอนเซปต์เราให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนสุดท้ายในเรื่องของพื้นพื้นเราจะปล่อยเป็นกระเบื้องโล่งๆไปเลยมันก็จะดูไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็ดูไม่สวยใช่ไหมคุณผู้ชมเราเลยเลือกที่จะใช้เป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี แบบคลิกล็อกนะแต่ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยไอ้ลวดลายแบบนี้ก็มีคำถามอีกว่าแล้วอยากจะได้ลายแบบนี้เลยรูปแบบนี้เลยจะต้องสั่งไปยังไงต้องสั่งสเปคพิเศษไปหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับหน้าตาของแผ่นเวลามันมามันก็แผ่นปกติที่เราปูปูกันนั่นแหละนะครับแต่การปูให้มันได้ลายนี้เขาเรียกกันว่าการปูแบบก้างปลานะครับซึ่งผมพูดตรงๆมีหลายๆท่านเลยหรือกระทั่งตัวผมเองเนี่ยที่แบบอยากจะปูเองเอออยากจะลองปูเองให้มันได้ลายเนี้ยผมบอกเลยนะถ้าไม่มีความชำนาญหรือไม่เคยทำนะครับไอ้ลวดลายแบบนี้ค่อนข้างยากพอสมควรนะไอ้แบบลายทั่วไปง่ายแหละใครปูก็ได้นะครับแต่ลายแบบเนี้ยมันมีเรื่องของในเรื่องการตัดเศษจบมุมนะครับมีในเรื่องของการต่อลายสารลายซึ่งผมแนะนำนะว่าให้ช่างและผู้ชำนาญการเนี่ยเป็นผู้ปูให้ดีกว่านะครับแล้วเพราะว่าเนี่ยลองดูช่วงจบมุมเนี่ยนะครับเนี่ย มันจะต้องมียาแนวซึ่งต้องเลือกสีให้มันตรงกับแผ่นพื้นหรือเปล่าเห็นไหมขอบต้องเป็นบัวแบบนี้ก็จะดูส่งมากยิ่งขึ้นนะสไตล์และดีไซน์จะดูส่งมากยิ่งขึ้นซึ่งช่างเราเนี่ยพุ่งตรงนะไม่ธรรมดาเลยฝีมืออย่างนี้นะครับเนียบมาก ไม่มีจุดไหนที่ดูแล้วผมดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยนะครับเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากมากเลยสำหรับวันนี้นะครับการพามาชมพามาอัปเดตในช่วง Site Walk เต็กแซงอย่างนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเนื้อหาจะไม่ได้เยอะแยะมากมายเท่าไหร่แล้วก็ชั้นอื่นๆทำไมไม่พาชมเพราะว่าชั้นอื่นมันยังไม่เรียบร้อยนะครับถ้าจะดูงานเรียบร้อยเดี๋ยวให้เราติดตามในช่วง Site Perfect กันนะครับยิ่งช่วงนี้อะไรเป็นกระแสนะตอนนี้ Walk Week ของคุณฟุกกะล่อนใช่ไหมของเราก็ Walk Site แต่เราเปลี่ยนกันนิดนึงเป็น Site Walk กระเต็กแสงนี่หวานเจี๊ยบนะครับก็อย่างที่ชมไปแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยถ้าดูแล้วเกิดความสนใจนะครับอยากจะได้งาน built-in หรือ renovate หรือต่อเติมแบบหลังนี้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของบ้านคุณจะเป็นทรงไหนเป็นทาวน์โฮมหรือบ้านเดี่ยวเราจัดให้ได้ทุกทรงทุกประเภทนะครับขอเพียงแค่ติดต่อกันเข้ามานะครับเราบริการงานด้านไหนบ้างเราก็ดูให้ตั้งแต่งานออกแบบดีไซน์เลยนะครับเขียนแบบเพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้างหรือจะเป็น built-in แบบนี้ต่อเติมแบบนี้ renovate แบบนี้เพราะว่าหน้างานนี้มีครบนะครับเราดูแลให้ครบวงจรจริงๆนะครับขอเพียงแค่โทรเข้ามาเท่านั้นเองยิ่งช่วงนี้ใกล้ที่จะหมดไอ้โปรโมชั่นตัวนั้นแล้วด้วยเหลือเวลาแค่เท่าไหร่นะ วันเดียวมั้งนะครับ จะหมดโปรแล้วที่เราจะพาไปทัวร์สิงคโปร์กันนะ รีบติดต่อเข้ามาสักนิดนึง ยังมีวัดงานฟรีกันอยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกันด้วยครับ ทรีคอนเซ็ปต์ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับ บ้านคือความฝันให้ได้ช่วยสานฝันให้คุณดีครับ ขอบคุณครับ